สวัสดีตอนเช้าเช้าวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างจะมาส่งงานให้ลูกค้าอีกห้าห้าท่าน เอาลงเอาขึ้นไป แพ็คแล้วอีกกระบอกหนึ่งแล้วก็มารีวิวให้ดูอีกสี่กระบอก ว่า มีของใครบ้างที่ได้ส่ง ก็จะเป็นรางบอลแท็กทั้งหมดนะฮะจะเป็นท้าย ท้ายมือสอดทั้งหมดเหมือนกัน ปีกนี้ก็จะเป็นปีก roller ทั้งหมดนะฮะ เป็น roller ค้างคาว อ่าจะมีตั้งแต่สี่ห้าห้าสิบฮะ อย่างสี่ห้านี่ก็เสริมยางข้างนอกได้เส้นหนึ่ง อย่างห้าสิบนี่ก็เสริมยางข้างนอกได้สามเส้นอย่างเงี้ยครับ ก็ วันนี้ก็จะได้ส่งอยู่ลดน้ำหนักหน้าอยู่สามตัวและรีดปลายเรียวอยู่หนึ่งตัว ตัวรีดปลายเรียวอยู่ตัวที่สาม ส่วนตัวท้าย ก็จะเป็น ลดน้ำหนักหน้า ลายลดน้ำหนักหน้าก็จะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะ <coughs> อยู่ที่แคปซูลน้อยแคปซูลเยอะตรงสไลด์นะฮะ ก็จะมีประมาณนั้น เดี๋ยวไล่ให้ดูเลยว่ามีของใครบ้างครับ ตัวแรกมันเป็นมือสอดนะฮะ รางตัวนี้ จำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่น่าจะร้อยสามสิบนี่แหละ ตัวนี้ไป ตัวนี้ไปสกลนครนะฮะ อันนี้ไป ไปอำเภอเมืองชาติเชิงชุม อันนี้ของคุณนันนันทกานะฮะหน้าแฟนน่าจะเป็นคนสั่งให้ ตัวนี้จะเป็นปีก roller สี่สิบเซนค้างคาวนอก roller ใน ชักชักก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบฮะประมาณ ส่วนลำที่สองนี้เป็นมือสอด อ่าเป็นกระพี้ก็อ่าเป็นประดู่กระพี้เขาควายครับ ตัวนี้ของคุณชัด อันนี้ไปขอนแก่นนะฮะ ส่งได้วันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปีก roller ค้างคาวเหมือนกัน ประมาณนี้ คุณต่อคนต่อไปก็จะเป็นอ่า กระพี้เขาควายเหมือนกันนะฮะ เป็น รีดปลายเรียว ปีกสี่ห้าโร roller ในค้างคาวนอก อันนี้ของคุณสุดใจ อันนี้ไปสมุทรสงครามฮะ ไป ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมือง คนสุดท้ายนี่ก็จะเป็น กระพี้เขาควายเหมือนกันนะฮะ เป็นไก่เซฟนก ปีกก็จะเป็นปีกห้าสิบนะฮะ ตัวนี้รางน่าจะร้อยสี่ ปีกห้าสิบ ของคุณสุนีฮะ อันนี้ไปหนองมะนาวอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ก็ส่งได้วันนี้ห้าตัวด้านดัดอยู่บนห้องเอ้ยอยู่บนที่แพ็คของของแม่บ้านอีกตัวหนึ่งฮะ อ่าพอดีรีบเอาขึ้นไปแพ็ค ก็จะได้ส่งอีกวันนี้ห้าท่านนะฮะ สินค้าถึง สองถึงสามวันนะฮะ เดี๋ยว เจ แอน ที เขาโทรหา ก็เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวผมให้ดูระบบไกลก่อน อันนี้ก็ save ไว้อยู่ครับ กด save ก็โอเคฮะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวก็ทำตามคิวที่สั่งจองไว้นะฮะ เดี๋ยวพอถึงคิวเดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหานะฮะ ก็บนดาดฟ้าก็อีกสองตัวที่ลงเงารออยู่ จะเป็นมือมือสอดทั้งสองตัว ก็ให้ดูประมาณนี้นะ เดี๋ยวแม่บ้านเขาทักหานะฮะ อ่าถึงคิวใครบ้าง ก็ทำตามคิวนะครับ จะประมาณนี้นะฮะ เป็นบอลแท็กนะช่วงนี้นะฮะ เป็นรางบอลแท็กทั้งหมด อ่า เดือนสองเดือนนี้จะบอลแท็กออกทั้งหมดเลย โอเคฮะ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ